สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะไปรีวิวการเรียน1วันของเด็กวิศวะที่มจพ.ระยองนะทุกคนหรือว่ามหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือวิทยาเขตระยองโอ้ชื่อโคตรยาวโอเคตอนนี้กำลังขับรถมานะทุกคนคือวันเนี้ยมันเป็นวิชาที่มีแค่เรียนมันคือเป็นวิชาที่มีเรียนแค่ตอนบ่ายเว้ยตอนเช้าไม่มีเรียนก็เลยชิวๆนะก็เมื่อกี้แวะซื้ออเมซอนมาแล้วก็เรากำลังจะไปเข้าเรียนกันนะทุกคนอันนี้คือวิชา อะไรวะ อันนี้คือทางเข้าของมหาลัยเรานะครับทุกคน Vlog 1วัน รีวิวครับรีวิว นี่ครับทุกคน มหาลัยผมเป็นอย่างนี้ เราเข้ามาด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน ก็จะทำคลิปรีวิวมหาลัยตัวเองนะก็ว่าจะทำคลิปรีวิวตอนที่มาเรียนนี่ก็หลายรอบแล้วแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีนะก็วันนี้ก็ทำซะเลยแล้วกันนะ เผื่อน้องๆคนไหนสนใจอยากมาเรียนที่นี่ก็ เชิญนะครับเชิญ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาเปิดรับอยู่นะก็สามารถสมัครได้นะทุกคน นี่นะ โอ้ชิตชิตชิต นั่นเป็นหอพักนะทุกคน มีหอพักมีโรงอาหารนะ อันนี้คือโรงอาหารด้วยนั้นอันนั้นคือโรงอาหารส่วนอันนี้เป็น signature ของที่นี่เลยอันนี้คือเฟือง คัตเตอร์เรียกว่าคัตเตอร์ทุกคน นี่นะ นี่ อันนี้เป็นตึก shop นะทุกคนตึก shop ที่แบบว่าเราเรียนปฏิบัติก็จะมาเรียนตึกนี้นะทุกคน เวลาเรียนก็เดินมาทางนี้ก็ได้นะ นี่ทางนี้นะ เอ๊ะ นี่ พาทัวร์ ให้ทุกคนก็เดี๋ยว เราต้องไปตึกนู้นนะไปเรียนตึกนู้นแต่ว่าตอนนี้มาจอดรถที่ตึกนี้ก่อน ตึกนู้นก็คือตึกวิทย์วะนะที่เราจะไปเรียน วิชาวันนี้ก็คือวิชาเกี่ยวกับรถ EV นะผมก็ปี4แล้ว อันนี้ผมก็ปี4แล้วนะเพื่อนๆโอเคเราถึงเรียบร้อยแล้วไปเรียนกันเถิด โอ้ยอากาศร้อนมากเลยทุกคน นะตึกอันนี้คือตึกวิทย์อันนี้คือตึกวิทยาศาสตร์นะ ส่วนอันนี้คือตึกวิทย์วะตึกกลางคืออันนี้ตึกกลางอันนี้ตึกกลาง อันนี้ตึก วิทย์วะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนตึกนี้กันนะทุกคน
นะครับ ค่าพลังงานเขาก็เลยจะค่อนข้างใกล้เคียงระดับ 80-90% error นิดเดียว 10% นะครับ ซึ่งเมื่อเราจะใช้ก็คือตัว นะครับก็เอาตัว P ตัวเนี้ยมาเป็นคำตอบ เวลาเราไปซื้อมอเตอร์
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นๆนะทุกคนก็คือทุกคนเขาเลิกเรียนหมดแล้วแหละผมก็ยังอยู่ที่มหานี่ครับผมป้าย การแข่งขันฟอร์มูล่านะครับรางวัลที่ได้นะ ก็ปีนี้นะครับได้ overall ที่ 5 นะครับ แต่ว่า ได้รางวัล efficiency นะครับรถประหยัดน้ำมันลำดับที่ 3 นะ แล้วก็มีรูปสมาชิกในทีมทุกคนเนี่ยหล่อๆทั้งนั้นเลยครับ สุดยอดเนี่ยทุกคนอันนี้เดินมา ทางข้างๆตึกนะ นี่ตึกที่เราเรียนนะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ตึกก็สูงอยู่นะ วอล์กครับวอล์กมาถ่ายกับป้ายนะ นี่เป็นป้ายข้างหน้านะ นี่ป้ายข้างหน้าตึกก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็อันนี้ สัญลักษณ์ซีดละ